สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามทิพนะคะ ก็กลับมาพบกับทิพอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทิพนี่สวยสั่งได้ค่ะ วันนี้ทิพก็มีสูตรรักษาฝ้ากระจุดด่างดำมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเลือด ฝ้าแดด ฝ้าลม ฝ้าฝังลึก ฝ้าต่างๆนานาที่ก่อให้เกิดปัญหานะคะ เป็นการรักษาแบบธรรมชาติ ตัวทิพเองเนี่ยก็เคยเป็นฝ้ากระ จุดด่างดำเยอะมากๆ อย่างอันไหน ที่เหมาะกับหน้าแห้งหน้ามันทิพก็จะบอกนะคะ คือจริงๆแล้วทิพก็อยากให้ทุกคนหายที่มีปัญหาในเรื่องนี้นะสม่ำเสมอ ถึงจะได้ผล อย่างทิพนี่ก็ใช้เวลานานพอควร เพราะว่าทิพเป็นเยอะมากๆ หนาเต็มหน้าเลยค่ะ คือแบบ หนาจนแบบพูดง่ายๆทาแป้งนี่เขียวไปหมดเลยคือ มันทุเรศมาก ทุเรศมากตอนนี้คือมันก็คือดีขึ้นเยอะมากค่ะ ครีมกันแดดก็จำเป็นนะทุกคนเวลาจะออกแดดเนี่ย ต้องทาครีมกันแดดเลยนะ ตัวทิพเองนะก่อนที่จะทากันแดดนะ ทิพจะลงน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อน พอลงน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นปุ๊บทิพก็จะตามด้วยเซรั่มอื่นๆนะกันแดดเสร็จปุ๊บทิพก็จะใช้รองพื้นแล้วคือแต่งหน้าไปเลย น้ำมันมะพร้าวจะช่วยกันแดดอีกทีนึง ก็คือทิปกันแดด2ชั้นเลย กันด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ครีมกันแดดอีกต่างหากนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวยังช่วยทำให้เราแต่งหน้าติดทนนานได้ด้วยทิปนำมาแชร์บอกต่อในวันนี้ก็ง่ายมากค่ะทุกคน วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆ แล้วก็ขั้นตอนการทำก็ง่าย สูตรนี้ก็คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ผสมกับมะนาวค่ะ ก่อนที่จะไปดูการทำเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของมะนาว และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันก่อนดีกว่าค่ะ มะนาวจะมีวิตามินซี จะช่วยกระตุ้นในการผลัดเซลล์ผิว ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วยังช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยจากสิวแล้วก็รอยจากแผลเป็นค่ะ ต่อไปก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าเรา รักษาผิวแห้ง แตก ลอกเป็นขุย แล้วยังช่วยในการป้องกันแสงแดดได้ดีอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยค่ะ ก็ตัดมะนาวครึ่งซีกนะคะ แล้วก็แกะเม็ดออกให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะบีบมะนาวให้ได้1ช้อนชานะคะ ส่วนผสม1ช้อนชาค่ะ แล้วก็นำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ผสมลงไปอีก 1 ช้อนชาค่ะ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ แล้วก็คนคนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรามาทากันเลยค่ะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้าเราหรือใครจะเน้นเฉพาะจุดที่เป็นฝ้าก็ได้นะคะ ทานวดไปเรื่อยๆ 10 นาทีนะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 20 นาที แล้วเราก็จะล้างออกด้วยน้ำเย็นเหมือนเดิมค่ะ ก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะ สำหรับคลิปนี้ทิพย์คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ